รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธออย่าไล่มันไว้ อับรู้จีเขา โลกไวๆที่ดูจะพา เข้าไปสู่เรื่องโกลับนั้นที่ซ่อน
นี่คงจะเป็นวันแรกสินะที่ฉันมาโรงเรียนโดยการเดินมาเนี่ย เอ้ย เอาแล้วเพื่อนมันหายไปไหนหมดกันวะเนี่ย โอ้ยรีบไปดีกว่ารีบไปรีบไปรีบไป ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วถ้าฉันรีบเข้าเรียนก่อนดีกว่า แต่อาจารย์ยังไม่มาแต่เดี๋ยวก็มาแหละ เย่ในที่สุดก็พักเที่ยงละ รีบกินข้าวดีกว่า โอ้ยหิวดีนะวันเนี้ยเตรียมกับข้าวมาเพื่อใช้กับข้าวยายพวกนั้นเฉพาะเลย เออเดี๋ยวนะ วันนี้ยายแบมแบมมาโคตรสายแบบสายแบบสายมากเลย โห ยังไม่กลับกันอีกเหรอเนี่ยทำไมถึงกลับมาห้องก่อนเพื่อนแล้วเนี่ย โอ๊ยไม่เข้าใจ ไหนๆก็ไหนๆละถ้างั้นน่ะงั้นขอเดินสำรวจโรงเรียนหน่อยก็แล้วกันนะ โอ้โห นี่ยายแบมแบมนี่วันนี้แกมาโรงเรียนตี 10หรือไงยันเนี่ยมาสายโคตรเลย
เอาหน้าวันนี้มาสายวันแรกไม่เป็นไรหรอกน่าโอ้ยแบบเขาไม่ให้พูดเรื่องแบบนี้ตอนกินข้าวแต่แกก็ได้มาสายซ้ำซากไป10 ปีหรอกอย่า
ฮะถ้างั้นฉันก็ต้องคิดว่า ในปีนี้ฉันต้องถูกหวยจะต้องถูกหวยจะต้องถูกหวยเวลากินข้าวใช่ไหม
โอ้โหยีนี่เห็นแกเงินน่ะ ชัดมากเลยแหละยายเมย์ <laughs> ยายนี่ซะอย่างเห็นแกเงินอยู่ละ
แล้วพวกแกก็สำคัญกว่าเงินนั่นแหละนะ นี่พวกเธอเธอมีชุดกันหรือยังเพราะเขาลือกันว่าอีกไม่กี่วันนะที่โรงเรียนจะมีงานรื่นเริงด้วยนะ พวกเธอเห็นชุดฉันแล้วก็พวกเธอต้องตะลึงแน่เพราะมันสวยมากเลยอะ
แหมอีนี่ขี้อวดว่าฉันก็มีแล้วย่า สวยเหมือนกันนั่นแหละสวยกว่าของแกอีกมั้ง โอ้ยอย่าว่าไปฉันก็มีเหมือนกันฮะสวยเหมือนกันนะเธอได้เห็นเธอ ตะลึงแน่ ผู้ชายต้องมองฉันทั้งงานแน่
เอาเป็นว่าต่างคนก็ใส่ชุดสวยๆกันมาแล้วกันนะยะ รับรองนะผู้ชายมองแน่อะ <laughs> ดีเลยขึ้นมาชั้นสองแล้วน่ะ จะได้สืบค้นเรื่องของรุ่นพี่ฟ้าใสเราจะได้มีหลักฐานในการสืบสวนและแจ้งตำรวจ ใช่ไหมพวกแก
เออยาย่าฉันว่านะ ให้ยาย่าทำหน้าที่เกี่ยวกับค้นหาเกี่ยวกับในกล้องวงจรปิดเดี๋ยวฉันจะค้นหาเกี่ยวกับแฟ้มคดีแล้วให้ ยายเมย์นะค้นหาเกี่ยวกับแบบว่าประวัติของรุ่นพี่ฟ้าใสก็แล้วกัน
โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฉันจะเริ่มค้นหาแล้วนะ
ถ้างั้นเราเริ่มกันเถอะ
อ้าวรุ่นพี่คิมหันรุ่นพี่พาคินนี่คะมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ก็มาหาพวกน้องนั่นแหละ คือพี่มีหลักฐานหลายอย่างที่เริ่มชี้ตัวได้แล้วพี่ว่านะ คนทำเนี่ยต้องเป็นแพรวแน่ๆเลย มันจะเป็นไปได้เหรอคะ
อุ๊ย สวัสดีจ้ะพวกขยะเปียกเดินได้ มาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย อุ๊ย ดูสิเนี่ย มากันครบทีมเลย คงมีอะไรสนุกสนุกให้ฉันเล่นอีกใช่ไหม เนี่ยยายแพรว คนเขาเดินมาดีๆ มีปัญหาอะไรมากไหม อยากจะรู้ หรือว่าไม่มีเพื่อนคบจนต้องดันด้นมาหาพวกเรายะ ใช่ไหมยายเมย์คนไรไม่รู้ชอบหาเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่ว
จริงด้วยคนอะไรก็ไม่รู้ชอบหาเรื่องคนอื่น หรือว่าไม่มีอะไรจะทำจะมาหาเรื่องคนอื่นหรือไม่มีเพื่อนคบกันแน่ยะ นี่พวกแกกล้าด่าฉันงั้นเหรอ คอยดูเถอะสักวันน่ะเราได้เห็นดีกันแน่ นี่ทำไม หรือว่าคนแบบพวกเราด่าเธอไม่ได้เหรอ สงสัยกลัวว่าพ่อแม่จะไม่คุ้มกะลาหัวเหมือนเมื่อก่อน รวยนักนี่
เธออย่าไล่มันไว้ อับรู้จริงเขา โลก ที่ดูจะพา เข้าไปสู่ เรื่องก็